อะไรอ่ะ
ถ้าเธอนั้นคิดเหมือนกัน
อืม ไม่ติดลิขสิทธิ์หรอ ไม่หาดูเลยนะ
ไม่ติดเพราะว่าหนูย้ายแล้วค่ะ
โอเค
เพราะว่า IG มันช้า ไม่เลิศ ไม่จีไม่จี not good
มันเปิดเพลงนี่
เออในนี้ชัดชัด ที่รักค่ะเขาคิดถึง
YouTube บัตรของใคร
เขาก็คิดถึง
ไม่ได้มาเอา
ถึงคิดถึงนะคะคิดถึง ถึงยัง ยังค่ะ ยังอยู่ปารีสอยู่เลยค่ะ <laughs> ลาเล่น คนเก่งภูมิใจในตัวคุณสุดๆ ขอบคุณครับ เพราะทุกคนเก่งมากเลยนะ ทุกคนเก่งมาก ทุกคนเก่งมาก <laughs> ไม่ขนาดนั้นค่ะ ไม่ขนาดนั้น เหมือนเราไม่ได้ไลฟ์เป็นชาติเลย ยาใจแม่มากลูก วันนี้เติมน้องเบกยัง วันนี้เติมน้องเบกยังคะ เพลงถึงไหนแล้วคะ
เพลงอะไรอ่ะ
<laughs> เพลงอะไรก็ได้เลยค่ะ
อ๋อมันไม่ติดลิขสิทธิ์หรอ
ไม่ไม่ไม่ อันนี้ไม่ติดค่ะ
โอเค
ขอแบบมันจอย สมกับที่เจ็ตแลก
อืม
<laughs> Hi Hi Indonesia ใช่ คิดถึง คิดถึง How's your day? Good, good. A little bit sleepy, but good. Oh, oh, oh. เบกกี้ยาย่าน่ารักไหมคะน่ารักมากเขินสุดๆ <laughs> Taylor Swift เหรอคะ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าจะลิขสิทธิ์หรือเปล่า
เอา เพลงไทยเหรอ เพลงไทย
โอ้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  หนูตื่นเต้นหรือเปล่า ตื่นเต้นแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
เอ็ม
ตื่นเต้น โอ๊ย กระเป๋า <laughs> ตื่นเต้นแน่นอน แต่ก็มีทุกคนส่งกำลังใจให้ก็เยี่ยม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  Long time no live Becky I know right Oh เพลงอะไรคะ
Yes.
พร้อมไปงาน To be the Queen น่ารักมากค่ะ น่ารักมากๆค่ะ ตั้งใจมากๆเลยนะคะ มาดูกันเยอะๆนะคะ นี่ฮาว นี่ฮาว Queen Bee มากลูก ชอบไหมคะ ชอบธีมไหมคะ อ๋อ Bad girls like you I like bad อ้าวผิด <laughs> Like you I like bad girls like you มามีชอบหมดแหละที่หนูทำอ๋อขอบคุณครับ ปีนี้ก็จะเป็นอีกปีที่
โอ้ยใหญ่
พิเศษมากๆ ตั้งใจสุดๆ ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นได้ดู ยิ่งใหญ่ไหมคะพี่เทส
ยิ่งใหญ่มาก
<laughs>
รู้เลยว่ากระเทยทำโชว์
โอ้โหโห มหากิตามหากิตา แค่เปิดตัวก็ยิ่งใหญ่ จริง <laughs> ก็ต้องยิ่งใหญ่เป็น Queen Bee รอพี่เทสขึ้นโชว์
ฮะ
<laughs>
ไปดูโชว์ตลกเหรอคะ
เฮ้ยพี่เทสเป็นได้นะแดนเซอร์อะ
อืมพักก่อนเนาะเป็นความจังหวะเขาไปหมดตะลวนแดนเซอร์เขาไปหมดเลยทีนี้
กลัวคนไม่มองหนูใช่ไหม เข้าใจเข้าใจ วันที่8ธันวา 8 of December I hope you guys can make it. คิดถึ ที่สุดคิดถึง เอ้า
วันนี้แข่งมา
เกิดอะไรขึ้นนะ
แค่เข้าเลย
โอ้
ไม่อ่ะยังแค่เลื่อนหน้าจอมันก็ไปไหนไม่รู้
เอาดีเจปิดเพลงทำไมคะ
แกก็กดออกแล้วเลื่อนกดออกยังไง
มีมาทันไหมทันครับวันนี้ไม่ได้พูดเลยว่าจะไลฟ์วันนี้มาแบบกระทันหันนิดหน่อยเพราะว่า
ค้าง ค้างไว้สุดแล้วก็
วันนี้เพิ่งทำงานเสร็จแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะกลับบ้านก็เดี๋ยวจะไป เค้งๆแหละเพราะง่วงมาก <laughs> เกือบหลับแล้วแต่กลับมาได้ <laughs> กลับมาได้อยู่กลับมาได้อยู่ครับ
แล้วครั้ง
โอ้ สวยขอบคุณครับ อ่ะโอ้โหสะดุดมากเพลง <laughs> ดีเจคนนี้ไม่เลิศ คิดถึงพี่เบคคิดถึงครับ
บอกว่ามาปิด ใส่ดีเลย
Hola Hola mi amor
ก็ โทรศัพท์
เบกกี้เหนื่อยไหมตอนนี้ไม่เหนื่อยแต่ว่าเมื่อกลางวันเหนื่อยเมื่อกลางวันต้องนอนอยู่ La más hermosa, gracias. Did you guys enjoy Paris Fashion Week? What did you think? เออเออเต้นไปเออ มีคนเต้นแรงกว่า <laughs> หนูละ
จบ
<laughs>
ให้โลกมันสะเทือน
โอ้โห Te amo Fofa Fofa. Yes, you made us proud. Oh, thank you. Also, thank you to you guys for the late nights. I know <laughs> you guys working so hard with the engagement and everything. Thank you so much.
มามีภูมิใจในหนูมากเลยลูก ขอบคุณครับมามี หนูก็ภูมิใจในทุกคนเหมือนกัน You met Laufey? Yes, she's so sweet. She's so nice. Absolute sweetheart. หิว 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 Mahal kita, mahal kita. Yes, I saw her. She was absolutely beautiful with her blonde hair. So, so, so beautiful. I think we weren't sitting far from each other as well. I think there was a moment she was right behind me as well when we were eating. <laughs> But I'm shy <laughs> and I wanted her to have her private time. We miss you so much. I miss you too. เหมือนคนเพิ่งลงจากเครื่อง 11 ชั่วโมงไหมคะ See you on 8th December. Have you booked your ticket? ใครตัดไฟ อ๋อ มืด ไทยมีนางฟ้าแล้ว อุ้ย ใครคะ ใคร เจ้าหญิงเพคะ ครับ อุ้ย เอ้ย ต้องไปทางไหนอะ Love you, I love you. Aku cinta kamu, aku cinta kamu. อืม ขอให้เป็นวันที่ดีเช่นกันนะครับ อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ still
ยังไงอะ
มึนหัวเหรอคะ <laughs> อย่าเพิ่งมึนหัวค่ะ
อย่างนี้ไปโผล่หน้าวัดฝั่งตรงข้ามวัด
ปวดหัว <laughs> เอ้ย ทุกคนมึนรถอะ
พี่เบคระวังข้างหลังหน่อยลูก
ครับ เดี๋ยวไปแล้วนะ เดี๋ยวไปพักผ่อนแล้วนะ คิดถึงนะ Bye bye guys เดี๋ยวมาเล่นด้วยใหม่ค่ะ บ๊ายบาย อ่ะ เอ้ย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 